สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบ นะครับ ก็มาส่งท้ายกันครับวันสุดท้าย รอบสุดท้ายสำหรับศุกร์นี้นะครับ รัสเซียเปิดที่ลบนะครับ สี่ห้าหนึ่งสามหนึ่ง ครับ สี่ห้าหนึ่งสามหนึ่ง เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจใครนะครับ ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ สำหรับรัสเซียผมจับที่ลบนะครับ จับที่ลบ หนึ่งน่าจะยังอยู่ไหม อะไรจะมา ชอบ หก ครับ รัสเซียค่ำคืนนี้เด่นสุด หก ครับ สามคู่ที่ผมเล็งไว้ หนึ่งหกหกหก ครับ จับที่ลบนะครับ หนึ่งหกหกหก สี่หก สามหก เจ็ดหก ศูนย์หก ครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ ก็อยากแตกสามตัวก็มัดหนึ่งเข้าไปนะครับ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหก หนึ่งสี่หก หนึ่งสามหก หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งศูนย์หก ครับ สำหรับรัสเซียค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที่อังกฤษและเยอรมันครับผม สวัสดีครับ